หลายคนพยายามที่จะออกมาดูแคลน คำร้องของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่ว่า ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่คุณธีรยุทธ์ยื่นไปเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ไปออกในรายการหนึ่งเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่า คุณทักษิณไม่ได้ป่วย นะครับมีสุขภาพเนี่ยนะครับที่เห็นด้วยสายตา และจากการพูดคุยนั้นคือถ้าคนป่วยวิกฤตนั้น มันคุยกันแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือประจักษ์พยานคนหนึ่ง และต้องไม่ลืมว่า ยังมีประจักษ์พยานอีกสองคน ที่ไปกับพลเอกเสรีพิสุทธิ์ครั้งละคน และไม่นับประจักษ์พยานอื่นๆ คำร้องของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนั้น ที่ผมเนี่ยนะครับอธิบายกับพี่นกเขากันไปเนี่ย ในหกข้อนั้น มีเพียงสองประเด็นเท่านั้น นะครับเรื่องกรณีชั้นชั้นสิบสี่ นะครับเข้าข่ายบอล บอลซ้อ ซ้อกรอนบอลทำลาย นะครับ และเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อพระบรมราชโองการ และข้อที่สองถึงข้อที่หก ครอบงำนะครับและครอบครอง หรือครอบครองและครอบงำก็ตาม ในแต่ละเรื่องดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยเขาไม่ใช่ประเภท คนที่จะไปหิวแสงอะไรนะ เขาจะเป็นคนเก็บตัวกันเสียด้วยซ้ำ เราจะนะครับนานๆจะเห็นภาพเขาสักที
อืม
คือเขาไม่ได้ร้องแบบสเปะสปะ
ครับ
นะครับไม่ใช่เอะอะก็ร้องนี่ไม่ใช่ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร เพราะฉะนั้นเขาลงมือจึงแม่นยำมาตลอด ดูเนื้อหาเนี่ยนะครับเหมือนกับเรื่องที่บอก เชื่อว่าไม่ผิดหมื่นเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับตามที่บรรดาแกนในรัฐบาล ไอ้นั่นเป็นความรู้สึก ยังจำไม่ได้เรื่องการถูกยุบพรรค อย่างน้อยตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน วันนั้นก็ประมาทแบบนี้นั่นแหละ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยเอาตัวรอดสักทีหนึ่ง ทีนี้มุมมองของผมก็คือว่า ถ้ากรณีการร้องเพียวๆของธีรยุทธ์นี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าการสอบในขั้นตอนของปปช.ที่ควบคู่กันนั้นนะ มันจะเพิ่มน้ำหนักตามลำดับ และโดยความเป็นจริงที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เขายกตัวอย่างเขาเนี่ย ว่าป่วยเนี่ยนะครับขั้นวิกฤตยี่สิบกว่าวันเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดเป็นเวชทะเบียน และจะต้องบันทึกเนี่ยนะครับฝึกเดินฝึกอะไรสารพัดเขายกตัวอย่างกรณีตัวเอง
อืม ครับ
แต่นี่เนี่ยนะครับปปช.เนี่ย ทำเรื่องมาถึงสองครั้งแล้วไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้ส่งเรื่องเวชทะเบียน ปรากฏว่าก็ยังไม่มีการส่ง และอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ส่งและจะฟ้องไม่ได้นะ ก็ฟ้องได้แต่ว่าผลลัพธ์ถัดจากนั้นเนี่ย นะครับในส่วนของผู้มีอำนาจในโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งใจตุ้มๆต่อมๆกันทั้งนั้น ยิ่งทุกคนรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตัวเองกำลังจะเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าอยู่นั่น คือถ้ามันมีความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีใครที่จะไปวิตก
ครับ
แต่ทุกคนต่างก็รู้เต็มอก ยิ่งพลเอกเสรีพิสุทธิ์นี่นะครับออกมายืนยันแล้วว่าไม่พบว่าป่วย
อืม
นะครับเพราะตัวเองเนี่ยนะครับประเชิญ นะครับตัวเองระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเนี่ย และตัวเองก็เคยป่วย นะครับอธิบายความกันสับเสร็จก็คือว่า ไม่พบว่า คุณทักษิณนั้นได้ป่วยนี่จากถ้อยคำของพลเอกเสรีพิสุทธิ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็คุณเสรีพิสุทธิ์ยังเห็นนะ แล้วบรรดาแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ บรรดาพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจไม่รู้อ่ะ เพราะเนี่ยนะครับไอ้ที่มาอธิบายความกันนั้นเนี่ย ว่าญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งหนึ่ง พี่น้องที่กินข้าวเนี่ย ไม่ได้กินหญ้าเนี่ยเชื่อว่าคนระดับ ทักษิณชินวัตรป่วยอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ญาติมา นานๆจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับใน ไอ จี ของบุคคลในครอบครัว ยังไปเที่ยวยังไปใช้ชีวิตตามปกติ ไม่เหมือนว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนั้น ป่วยถึงขั้นวิกฤต อันนี้โดยพฤติกรรมแวดล้อมเนี่ยนะครับโดยข้อเท็จจริงมันไม่น่าฟังอยู่แล้วว่าคนระดับนี้ป่วยเนี่ย
อืม
แล้วญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งและก็อธิบายว่าป่วยขั้นวิกฤตนะ อันเป็นสาเหตุ ไม่ต้องเอาตัวกลับไปไว้ที่โรงพยาบาลที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เพราะนี่นะครับอย่างที่ผมพยายามอธิบายมาตลอดว่าการได้รับการพักโทษ เป็นผลพวงมาจาก ตัวคุณทักษิณเอง ได้ยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ เฉพาะราย และ มีพระบรมราชโองการ โดยอิงคำเนี่ยนะครับ ของการยื่นถวายฎีกา ว่า นักโทษชายทักษิณ เคารพในกระบวนการยุติธรรมนี่ก็คือล้อคำ
ครับ
ที่ว่าตัวเองถวายฎีกาไป และยอมรับว่ากระทำความผิดจริง ความผิดที่ว่าที่ผมพูดทุกครั้งก็คือความผิดในคดีทุจริตคอร์รัปชันนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครไปกล่าวหาตัวคุณทักษิณ ได้ดีกว่าคุณทักษิณยอมรับสารภาพเอง และเป็นการยอมรับสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินเพราะตัวเองได้ยื่นถวายฎีกาไป ต่อมาก็บอกว่า สำนึกในการกระทำแล้วเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกแห่งการกระทำแล้ว และข้อเท็จจริงก็คือว่า วันนี้เนี่ยครับที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์ออกมาพูด ก็คือการไม่ป่วยจริง ไม่ป่วยจริงเนี่ยนะครับจะไปนับวัน ว่าถูกจองจำเนี่ยนะครับคือการไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจภายใต้การควบคุมของข้าราชการราชทัณฑ์ที่เรียกว่าผู้คุมสี่รายนั้น ตอนที่ พลเอกเสรีพิสุทธิ์ ไปเยี่ยมก็ไม่พบเจ้าหน้าที่
อืม
เห็นไหม
ครับ
ว่าอะไรมันเกิดขึ้นล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าพบว่าไม่ได้ป่วยจริง จะไปนับวันนะครับว่าถูกจองจำได้หรือไม่ และก็ไม่ได้เป็นไปตามพระบรมราชโองการ อันนี้แหละเนี่ยนะครับคือไม้เด็ดของธีรยุทธสุวรรณเกษร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอยู่ภายใต้รัฐบาล นะครับและมันมันลามไหม นะครับเขาร้องคู่กับพรรคเพื่อไทย นะครับและประเด็นอื่นๆเนี่ยนะครับความเป็นจริงนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่อง นะครับเพราะว่าเรื่องสนามกอล์ฟอันพายแต่ใครคิดว่ารอดก็ว่าไปแต่ผมคิดว่าไม่รอดอ่ะ
อืม
เพราะว่า อดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ยังไม่รอด
ครับ
ถ้าบอกว่าไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์เนี่ย แล้วทำไมเขาต้องติดคุกสองปี เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือว่าณขณะนี้ทุกเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องนี้ประมาทที่โดน คือธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ยเขามีของนะ แต่เขาพูดน้อย
อืม
และที่สำคัญที่สุดเขายังมีพยานบุคคล นอกจากกรณีเรื่องชั้นสิบสี่แล้วเนี่ย ยังมีพยานบุคคลที่ไปบ้านจันทร์สองล่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น